ตอนนี้เป็นหมวดของ Blacksmith นะเดี๋ยวจะล้างเว็บนี้ก่อนนะ โอเคBlacksmith ผมยังไม่ได้ทำนะอัพพร้อมกันเลยใครอยากให้อัพอะไรนี่ อยากให้อัพอะไรบอกได้นะ ก็เดี๋ยวมาคุยดูพร้อมกันนะ ดีแล้วนะจะได้เป็นช่วยกันเหมือนแบบเป็นเพื่อนเพื่อนช่วยคิดอะ เพื่อนช่วยคิดว่าจะอัพอะไรดีนะ ใส่ของก่อนดีกว่าใส่ของก่อนจริงๆควรใส่ของก่อนนะก่อนที่จะอัพ stat นะเพราะมันดูยากนะเอฟลงวิพีดีเราจะใส่อะไรก็ไม่รู้นะครับอย่าง Blacksmith เนี่ยไม่ต้องคิดอะไรเยอะใส่ขวานธาตุนะคิดอะไรเยอะเลย ใส่ two hand axe อะเวน axe อะมีงบเท่าไหร่ก็เอาเลยนะครับถ้าแพงหน่อยก็เนี่ย two hand axe เนี่ย บวกไม่ต้องบวกนะโอ้ส่วนใหญ่เขาจะไม่ใช่บวกกันนะเพราะบวกแพง มันอาวุธธาตุมันก็แพงแล้วอะถ้าบวกแตกขึ้นมานี่หน้าสั่นนะ เพราะเนี่ยมันจะเป็น อาวุธธาตุเนี่ยมันจะเป็น very very นะ นี่เลยนะ นี่เว็บนี้มี very very ด้วยนะเว้ย star คัมนะครับ สอง star คัมเป็น very very ใช่ไหม very very แล้วก็ธาตุนะ ใส่สักธาตุหนึ่งก็แล้วนะธาตุน้ำแล้วนะใส่ไปก่อน Blacksmith ใส่อะไรดี Blacksmith นี่ตัวเลือกน้อยมากเพราะว่าสำหรับตอนต้นเกมไม่มีอะไรใส่นะ ผมก็มองว่า Blacksmith น่าจะใส่ แต่ผมจะไม่ได้พูดถึงต้นเกมมากนะผมจะไปพูดถึงของแบบ end game ในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้ end game ในระดับที่แบบจับต้องไม่ได้นะ เพราะผมมองว่า Blacksmith เนี่ยนะ จัดไปเลยเกงในเสื้อกล้ามตันนะครับนี่แหละ สาย Blacksmith ก็ต้องใส่อย่างนี้นะครับ <laughs> เกงในเสื้อกล้ามตันนี่แหละเพื่อนแท้เพื่อนรักเอ้ยไม่ใช่แมนทิวสิ อะไรวะ undershirt นี่เพื่อนแท้เพื่อนรักของ Blacksmith นะครับเกงในเสื้อกล้ามตันใส่ไปเลยจนกว่าจะปิดเซิร์ฟ <laughs> EE ขาย shop หมดเลยใช่ไหมหน้าดำหนุนคิดถึง EE นะ หมวกงูก็ขายเลยนะมีหมวกอะไรมาใหม่ก็ขายนะครับไม่ได้มีเป็นไข่เท่าไหร่นะ แต่ GGT นี่ผมมองว่าน่าจะไข่แน่นอนนะ เพราะถ้ามันมามันต้องมาแต่เปิดเซิร์ฟแล้วถ้ามันจะมานะ ใช่ไหมแต่ว่าโค้ด beta มันไม่มีนะเพราะงั้นแสดงว่ามันไม่มีรอไปอยู่ในไข่ผมว่าไข่ใบแรกต้องเป็นหมวกงูแน่นอนเดี๋ยวคอยดูเลยเพราะเป็นของที่ทุกคนต้องใช้อ่ะคือแบบใช้หมดอ่ะอันสายผมถ้ามีหมวกงูก็ดีนะ เพราะไม่มีหมวกก็ใส่อยู่แล้วครับคือแบบสำหรับตีแล้วช่วงตีธรรมดาเราจะได้มีติดเบิ้ลได้ไง ต้องรอดูหมวกงูนะว่าจะแพงแค่ไหนนะ โอเคพูดถึงนะ Blacksmith ต่อใส่อะไรดีนะครับ ใส่เสื้อกล้ามเกงในตันครับผม รองเท้านี่ น่าจะเป็น บูทแมงสาบเขียวนะครับ <laughs> นี่แหละเพื่อนรักเพื่อนแท้นะได้จี2นะนี่เลยนะครับเซตสำหรับ Blacksmith นะครับประดับก็ง่ายๆเลยก็ประดับไปนั่นเลยนะครับ ประดับ Blacksmith เขาเรียกว่าอะไรนะ figure ป่ะ ก็ต้องเรียก Merchant สิ นี่ Merchant Figure นะ ใส่สองข้างไปเลยนะ เพราะไม่รู้จะใส่อะไรนะ จริงๆจะใส่อย่างอื่นก็ได้นะ จริงใส่เป็นบุตรรูสองไอ้นี่ก็ได้นะ บุตรรูสองแมงสาบก็ได้ ไม่ใช่สองแมงสาบเขาเรียกว่าอะไร สองคูคีอ่ะที่ได้ AGI สองอ่ะเนี่ยใส่แสนเนี้ย ถ้าสมมุติว่า มันมีให้เลือกสองทางนะ ใส่สองคูคีก็ได้นะครับเขาเรียกว่าอะไรว่าคูคีนี่คูคีเนี่ย ใส่สองคูคีก็ได้นะครับแต่ว่าค่อนข้าง end game มากเลยนะเพราะต้องเวล90แล้วก็ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่านะครับเพราะว่าต้องดูว่า APD เราจะถึงหรือเปล่านะ คูคีนี่ เอ้าเดี๋ยว นี่นะครับใส่สองคูคีนะ แต่ว่าผมมองว่ามัน end game เกินไปนะแล้วก็ ถ้าเอาง่ายๆเลยผมว่าใส่นั่นแหละจบๆนะครับ ใส่เป็น Blacksmith นั่นแหละใส่ Merchant นั่นแหละมันได้คี5นะ ก็ดีนะ ได้คี5สองข้างก็10ก็ติดคีดีนะครับ ติดคี10%ก็โอเคนะก็ดีกว่าไม่ติดอ่ะได้คีมาฟรีๆครับได้ strength 1ด้วย สองข้างก็ strength 2ก็ดีนะไม่ตีแรงขึ้นหน่อยเพราะงั้นเนี่ยผมจะใส่แบบนี้แล้วกันนะเดี๋ยวดูอีกทีเดี๋ยวตอนอัพ stat เดี๋ยวมาดูอีกทีว่าจะใส่ boots ดีไหมถ้า APD มันพอในระดับที่ใส่บูทแล้วคุ้มเดี๋ยวค่อยใส่แต่ถ้าใส่แล้วไม่คุ้มก็ไม่ต้องไปใส่มาแล้ว ใส่เป็น Merchant Figure ก็ได้ หมกไข่อะ เท้าแดงแมงสาบอะ ใส่เป็นบูทก็ได้ไหนไหนจะใส่แล้วใส่เป็นบูทไปเลยนะบูทไม่ได้แพงหรอกนะใส่ไปเถอะ ใส่บูทอะหรือถ้าจะแล้วแต่นะใส่อะไรก็ได้นะแต่ผมใส่เป็นบูทแล้วบูทไม่แพงหรอกบูทจะถูกกว่าชูนะ โดยปกติแล้วเนี่ยบูทจะถูกกว่าชูเพราะว่าชูมันใส่ได้หลายอาชีพบูทมันใส่ได้แค่ไม่กี่อาชีพนะบูทใส่ได้แค่ Ass Hunter แล้วก็ Blacksmith นะแต่ชูใส่ได้หลายอาชีพเลยทุกอาชีพเลย นะ แต่ผมว่าใส่เป็นพวกชูจะดีกว่าจริงๆแล้วใส่เท้าแดงก็ดีนะมันเผื่อไว้เล่นอาชีพอื่นด้วยอะไปเล่นแอดเล่นอะไรก็ใส่ได้นะ ประมาณนี้นะจริงไม่เน้นที่เอานี้อยู่แล้วเราเน้นที่แมงสาบอยู่แล้วนะเน้นที่การ์ดแมงสาบ อ่ะแล้วก็ AB นะ ผมจะนับถือว่าเป็น AB นะผมแนะนำว่าถ้าสมมติจะได้อาชีพพวกนี้เนี่ยควรจะต้องมีพีทอยู่แล้วนะ ควรต้องมีพีททุกคนอยู่แล้วนะควรต้องมีพีทประจำตัวของแต่ละคนอยู่แล้วต้องสร้างมา2ตัวนะเป็นตัวบูหนึ่งตัวนะแล้วก็ตัวพีท1ตัวมาคอยซับนะเพราะฉะนั้นผมจะถือว่าทุกคนมี AB นะนี่ไม่ได้หมายถึงกดใบนะหมายถึงว่าทุกคนมี AB เป็นของตัวเองนะครับแต่แล้วแต่คนว่าจะอัพแบบไหนนะแล้วแต่เลย แล้วก็อันนี้อัพเต็มอยู่แล้วนะครับ อัพเต็ม แล้วก็อันนี้ Adrenaline Rush เปิดแน่นอน Perfect ต้องใช้นะครับ Power Touch ก็ต้องใช้ Power Maximize นี่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ใช้กันนะ เพราะ SP มันจะรีไม่ทัน นะส่วนใหญ่เขาจะไม่ใช้กันนะ Power Maximize อ่ะคือมันตีแรง Power Maximize จะทำให้เราเนี่ยตีแรงที่สุดเท่าที่เราทำได้ตลอดเวลา แต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ใช้กัน เพราะว่า Blacksmith มันรี SP ช้าอยู่แล้วนะ แล้ว Blacksmith กด buff เยอะ กด Weapon Perfect กด Power Touch กด Adrenaline นะ กด Crazy กดไอ้นี่อีกนะ ปูนปูนอีกนะ ก็ผมมองว่า buff มันเยอะเกินแล้วนะ มันกด buff ขนาดนี้ SP มันรีพอจะทันอยู่ ถ้าสมมติว่ากดแค่ buff พวกนี้นะ แต่ถ้าไปกดอันเนี้ย มันจะทำให้ SP ลดทุกๆวิอ่ะ ผมจำไม่ได้แล้วลดวิละเท่าไหร่อ่ะ แต่มันลดเยอะอ่ะ ลดจน SP ไม่พอใช้นะครับ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เขาจะไม่ใช้กันนะ เพราะงั้นผมจะไม่ใช้ buff อันนี้นะครับ เนาะ แล้วก็ยาแดงครับ ยาแดง โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ของประมาณนี้ หมวกนี่ผมไม่รู้จะใส่อะไรนะ ส่วนใหญ่แล้ว Blacksmith ก็น่าจะใส่ที่กันละมั้งนะ เป็น หน้ากากกันไฟอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรวะ หน้ากากกันไฟอ่ะ นี่ไง นี่ไงกันไฟ ใส่ก็ใส่ไม่ใส่ก็ได้นะ ไม่ได้ช่วยอะไร ไฟมันก็ไม่รู้จะไปกันตัวอะไรนะ แต่สมมติว่ามันเป็นหน้ากากที่ Blacksmith ใส่ได้คนเดียวนะไอ้หน้ากากกันไฟก็เท่ดีนะครับ แล้วก็ได้กันไฟด้วย แต่ถ้าสำหรับ Blacksmith สายสุลต่านไหนก็คงใส่ Robo Eye มั้ง Robo Eye มีอยู่แล้วนะ ผมว่าเซิร์ฟแบบนี้มีอยู่แล้ว Robo Eye แต่ผมว่า เราเน้นเป็นสายฟาร์มเหมือนกันเราอย่าไปใส่เลย ใส่เป็นของที่ใช้ง่ายๆแล้วกันเป็นหน้ากากกันไฟนี่แหละ มัน craft ได้นะไอ้อันเนี้ยมันทำ quest ได้ แล้วก็หมวก นี่ไม่รู้ว่าใส่อะไรอ่ะไม่ต้องไปใส่มาแล้วกัน นะไม่รู้ว่าใส่อะไรนะ หมวกเนี่ย RO Classic ที่ว่าคือ patch ปัจจุบันแค่ตัดคลาส3ใช่ไหมครับ ก็น่าจะประมาณนั้นนะครับ คล้ายๆแบบนั้นแหละ ก็คือ มันคือ Renewal อ่ะ มันคือ Classic Renewal เขาเรียกว่า Revo นะครับเขาเรียกว่า Serve Revo ใครเล่นเซิร์ฟ EE มาแล้วจะเข้าใจนะ คนที่ไม่เคยเล่นเซิร์ฟ EE อาจจะงงๆหน่อย Revo หมายถึงว่าเอา patch Renewal นะมา mix แล้วก็มาปรับเลือดมอนปรับนู่นนี่นั่นบางอย่าง ให้มันกลายเป็นคลาสสิกนะครับ แต่เซิร์ฟแบบนี้ก็มีข้อดีอย่างคืออัพ stat ง่ายนะ ไม่ต้องคิดเลยเยอะ ถ้าเป็นเซิร์ฟคลาสสิกจ๋าอัพ stat ผิดแค่1 point นะแม่งโหโคตรงานเข้าเลยนะ เช่นแบบ DEX แม่งขาดอีกหนึ่งแล้วมันจะ150เนี้ยโห attack แม่งหายไปแบบ20เกือบ30อะ attack แบบหายไปเยอะมาก แต่ว่าเซิร์ฟเนี้ยอัพ DEX หายไป1อัพ DEX หายไป2อัพมากเกินไปอะไรไม่มีผลเท่าไหร่ ไม่ได้ซีเรียสมากนะครับ เนาะ โอเค ต่อไปนะครับ คราวนี้เรามาอัพ status กันเราจะอัพยังไงดีนะ buff เรากดหมดแล้วนะ กด AB แล้วนะ กดบงกด buff หมดแล้วนะ power maximize เราไม่กดนะ ประมาณนี้ยาดงยาแดงกดเรียบร้อยแล้ว โอเค ต่อไปนะ ผมว่า Blacksmith เนี่ยนะ ต้องอัพ
เวลาจ่าย
นะสักประมาณ อัพ DEX เนี่ยขั้นแรกเราต้องคิดเรื่อง DEX ก่อนเลย ตีแรงไม่แรงไม่รู้แต่ตีโดนหรือเปล่านะครับ แต่ Blacksmith เนี่ยข้อดีอัพ DEX ประมาณสัก ผมว่าน่าจะสักประมาณ40น่าจะสัก40ข้อดีอยู่นะ Blacksmith เลยนะผมว่ามันมี skill นี้นะ Hit Binding นะอ่ะเดี๋ยวคนอาจจะไม่รู้ Hit Binding คืออะไรอ่ะ ไปหาเว็บ IO หน่อย
รถชนเหรอคะ
IRO นะเข้าเว็บ IO Wiki นะแล้วก็เข้าตรงหมวดคาร์ดตรงนี้นะ เข้าหมวดคาร์ดตรงนี้แล้วเราก็เข้าไปที่ Blacksmith นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้นะ skill อันนี้นะอันนี้ skill นี้ค่อนข้างดีนะผมว่าดีมาก มันได้ฮิต เดี๋ยวนะมันได้แค่หนึ่งใช่ไหมเนี่ย มันก็ได้แค่หนึ่งเองนะ ไม่ใช่ฮิตสิเอ้แต่ผมจำผิดแล้วเนี่ย skill ไหนเพิ่มฮิตวะ นี่ skill นี้ skill นี้ ดูผิดนี่ เฮ้ยแต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบไอ้นี่นะเนี่ยมันเป็นแบบใหม่อะครับมันไม่ใช่แบบนี้นะฮิตมันเพิ่ม10ป่ะ เพิ่ม10มั้งอันนี้มันเป็นแบบ ใหม่อ่ะอันนี้ไม่ใช่นะ นี่เพิ่มอันนี้ดีเกินไปนะเพิ่มฮิตอะไรก็ไม่รู้นะ เพิ่ม10ป่ะจำไม่ได้ละ มันต้องไปดู นะครับ ไปดู patch เก่าๆหน่อยอันนี้มัน patch ใหม่ไปนะ นี่ก็เชื่อไม่ได้นะมันใหม่เกินถ้าดูอันนี้ล่ะ อันนี้ก็ไม่บอกอีก มีใครจำได้ไหมเพิ่มฮิตเท่าไหร่ ผมจำไม่ได้ว่ะ แต่ผมจำได้ว่าเพิ่มฮิตดูไม่ยากนี่ว่ะ ดูง่ายๆนี่อะ ไอแพดเอ็นเนี้ยนะอันเก่าอะฮิต258ใช่ไหม ลองไม่อัพดูเดี๋ยวก็รู้ เอ้ามันไม่บวกว่ะ ไม่บวกนะ แต่มันเพิ่มฮิตนะความจริงแล้วนะอันเนี้ย เพิ่มฮิตเท่าไหร่มีใครจำได้ไหม เพิ่มนะแต่ก็ไม่รู้ว่าแผ่นนี้เพิ่มหรือเปล่านะ ไม่ชัวร์เหมือนกัน แต่มันไม่เพิ่มนะในนี้ไม่เพิ่ม หรือว่ามันอัพเป็นแพทใหม่แล้วก็ไม่รู้นะ ก็มองว่ามัน แต่ประมาณนี้แหละผมว่าอัพ DEX ประมาณ40น่าจะตีโดนทุกตัวแล้วนะถ้าไม่ได้ไปตีวันเดอร์เลอร์อย่าไปคิดอะไรเยอะเลย40ก็ตีโดนแล้วแหละนะ แล้วก็ strength เนี่ย อัพไปที่80ก็ได้นะ คล้าย Hunter ตัวเมื่อกี้นะอัพ strength เยอะไปก็ไม่คุ้ม แต่ Blacksmith เนี่ยผมมองว่าค่าที่สำคัญที่สุดเลยนะคือค่า AGI นะ ยัดแม่งเลย99ยังคุ้มเลยนะครับ นึกออกไหม Blacksmith เนี่ยผมว่า AGI เนี่ยคุ้มมากนะครับเพราะว่าเราต้องการตีไวนะครับต้องการตีไวๆอ่ะสมมติเราอัพแบบนี้เนี่ย SPD ขาดนะครับ SPD ขาดไปหนึ่งขาดไปนิดเดียวเนี่ยขาดไปนิดนึงเนี่ย ถ้าเราเพิ่มอีกหนึ่งเนี่ยมันจะกลายเป็น188แล้วนะ นิดเดียวเท่านั้น เพราะงั้นเนี่ย ความจริงแล้วเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นบุตรก็ได้แต่ไม่ต้องบุตรก็ได้นะถ้าสมมติเปลี่ยนเป็นบุตร คูคี มันจะได้ถึง189ไหม โอเค แต่ APD นี่ผมไม่ชัวร์นะว่ามันจะตรงหรือเปล่านะอย่าไปเชื่อมากนะครับ เชื่อมากนะกับเว็บนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามันตรงแค่ไหนนะ ก็ไม่ได้นะไปถึง189ไม่ได้มันยากนะ188ไป189เนี่ย ใส่กากแองเหรอ มันจะมีหรือเปล่ากากแองอ่ะ น่าจะยังไม่มีแรกๆมั้ง อยากได้ patch 5.0 แล้วหรืออันนี้มันมา patch 4.0 เนี่ย แอดคิเบิลที่ไม่มีหมวกงูควรใส่อะไรล่ะ ก็ใส่งูดำไง นะครับคุณ อะไรคุณ มิสเตอร์ฮอนใช่ไหมมิสเตอร์ฮอน แอดเบิลก็ใส่ไม่มีตังค์ซื้อหมวกงูไม่มีตังค์ซื้อหมวกงูเอ้ยไม่มีตังค์ซื้อหมวกงูไม่มีตังค์ซื้อหมวกไก่ ก็ต้องไปซื้อการ์ดงูดำมาใส่กาต้านะครับแต่ก็มีอีกอย่างหนึ่งไม่มีตังค์ซื้อการ์ดงูดำอีกนะครับสรุปแม่งก็ต้องใช้เงินทั้งนั้นนะครับคือแอดเนี่ยค่อนข้างแพงนะครับ ไม่มีการ์ดงูนี่ห่วยเลยแอดนี่ไม่มีการ์ดงูดำก็กากไม่มี หมวกไก่ไม่มีหมวกงูแม่งก็กากนะครับ ไม่มี SS แม่งก็กากอีกเพราะคีไม่พอนะครับเพราะเนี่ยแอดนี่ค่อนข้างต้องใช้ของอ่ะไม่มีของคือกากเลยอ่ะนึกออกไหมแต่ถ้ามีของก็เก่งในระดับหนึ่งแต่ถามว่าเก่งกว่าอาชีพไหมก็ไม่นะเพราะงั้นต้องพูดกันตามตรงนะ เดี๋ยวจะคุยเรื่องแอดด้วยนะวันนี้เอาเรื่อง Blacksmith ก่อน เพราะเนี่ยผมมองว่าไอ้การที่ใส่ของแบบเนี้ย มันไป189ไม่ได้อยู่แล้วนะเพราะงั้นเนี่ยเราจะเอาแค่188ก็พอแล้วนะ เนี่ยมันเอา AGI up ขึ้นไปมันขูมันไม่ขึ้นเลยนะ APD มันไม่ขึ้นเลยนะ ผมมองว่า up แค่เอาแค่189ก็พอละ ผมอนุมานว่า APD นี้มันใช่แล้วกันนะ มันคร่าวๆนะการบิววันนี้ที่ผมมาพูดเนี่ยมันก็แค่คร่าวๆนะมันอาจจะไม่เป๊ะเพราะ APD ผมไม่รู้ว่าในเซิร์ฟกับในเว็บเนี่ยมันตรงแค่ไหนนะเดี๋ยวต้องดูอีกที แต่ว่าถ้ามันเป็นประมาณนี้เนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นประมาณนี้ ใส่อันนี้ดีละ ใส่เป็น Merchant Figure ดีละครับ Merchant Figure อ่ะ แต่ว่า AG มันจะขาดเป็นหนึ่งนะ เราจะช่วยใช้อะไรช่วยได้นะ ผมมองว่าก็คงต้องเป็นหมวกไอหมวกนั้นอะไอหมวก Attack ที่เราจะใส่กันตอน closed beta แล้วก็ใส่เป็น Nightmare ก็ได้นะใส่เป็นการ์ด Nightmare นะครับนะ การ์ด Nightmare นี่188แล้ว ก็ perfect นะครับ perfect เลยนะครับ FD 188แล้วแต่ว่า Nightmare แพงนะผมมองว่าน่าจะแพงนะช่วงเปิดเซิร์ฟเพราะงั้นเนี่ย ถ้ามันยากนักนะผมมีทางออกให้ นี่เลย เดี๋ยวผมจำชื่อไม่ได้ว่ะ จำได้ว่าตัว S นำหน้านะ ให้ทายว่าหมวกตัว S นี่หมวกนี้ นี่ไงคลาสสิกไหม หมวกฟาง หมวกฟาง หมวกฟางไง เห็นไหม188พอดีเลยนะ นี่ไง Blacksmith ใส่หมวกฟางก็ดูคลาสสิกไปแบบนะแถมได้ AGI 1นะครับแล้วได้ SPD ที่188พอดีเลย ถ้าขาดหมวกฟางไปอันหนึ่งเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าเราจะร้อยแค่87นะครับ ไม่ออกไหม จะกลายเป็น187แม้ถ้าสมมติใส่หมวกฟางเนี่ย AGI จะหายไป1เนี่ยมันขาดนิดเดียวเนี่ย SPD มันไม่ขึ้นนะ เพราะเนี่ยเราใส่หมวกฟางช่วยได้แล้วก็ดูเท่ด้วยนะ หมวกฟางทำง่ายนะใช้แค่ทั้งทำแป๊บเดียวได้ละ แต่ค่อนข้างแพงช่วงแรกแหละแต่มันไม่แพงเท่าการ Nightmare แน่ๆนะผมมองว่าไม่แพงเท่า Nightmare แน่ๆนะ เพราะเนี่ย ประมาณนี้นะครับอัพ Blacksmith ผมว่าอัพอย่างนี้ไปเลยนะ AGI 99อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวผมนะไปปรับเอาเองได้นะแต่ผมว่าน่าจะประมาณเนี้ยคุ้มนะเนี่ย188นะครับ จริงๆ190ก็ทำได้นะถ้าเป็นมือเดียวเดี๋ยวดูที่มือเดียวได้ไหม โอ้ มือเดียวนี่เกือบ190เลยนะ ผมว่าใส่มือเดียวก็ดีนะเนี่ยลองดูนะว่าจะเล่นแบบไหนนะใส่มือเดียวก็ได้นะ เนี่ย ใส่มือเดียวแล้วก็เปลี่ยนอันเนี้ยเป็นบุตร เปลี่ยนเนี้ยเป็นบุตรรูนะ บุตรรูใส่คูคีสักใบหนึ่ง นี่ไง190ละ ถ้าเป็นอาวุธมือเดียวนะ ใส่เป็น เนี่ยใส่เป็น swordman นะเป็น swordman ไอ้ swordman swordmage ดิ swordman อะไรวะ swordmage นะครับ พอใส่เป็นอาวุธมือเดียวแล้วเราไม่ใส่โล่เนี่ย SPD มันจะมากกว่าเห็นปะ190เลยนะโหทุบแบบซอยอ่ะ ซอยรัวๆเลยนะครับนี่190เนี่ยนะหมวกฟางไม่ต้องใส่แล้วด้วยก็ได้เพราะว่า SPD มันเกินนะเพราะว่าเมื่อกี้ผมดูแล้วคี AGI มันเกินนะ เอ๊ะไม่เกินสิพอดีนะ ในหมวกฟางดีแล้วผมว่า นี่190นะครับ ที่ตอน100เวล96แล้วยังมันอัพได้อีกไงมันทำให้รู้ไงว่าผมติ๊กอันนี้ไว้ไง auto level ไงครับเราจะอัพไปอื่นอีกอันนี้อัพไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวอัพได้เดี๋ยวเราไปบิวอีกอื่นไงแต่ AGI มันต้องคำนวณกันเยอะ เพราะเนี่ย190ทำได้นะถ้าสมมติเราใส่เป็น mage นะครับแต่ผมมองว่า mage มันตีเบานะผมว่า two hand axe ก็ดีละเพราะว่า mage อ่ะมันตีแค่อะไรเองเนี่ย130เองอ่ะ ผมว่าใส่ two hand axe อ่ะแรงกว่านะตีช้าลงหน่อยแต่มันแรงกว่า ผมว่าคุ้มกว่านะดูดิ185เลยนะเพื่อน นะ ผมว่าใส่ two hand axe แรงกว่า นะ ถึงมันจะตีช้ากว่า2อ่ะมันแรงกว่าไง แล้วแต่ผมจำได้ตอนสมัยเซิร์ฟ EE เขาก็ใช้ two hand axe กันนะมันแรงกว่าถึงมันจะเบากว่าก็เหอะเอ้ยถึงมันจะตีช้ากว่าก็เหอะนะ skill มันทำให้ตีไม่มิดเหรอไปถึง skill Blacksmith อันนั้นเหรอ ไม่คือผมจำได้ว่ามันเพิ่มฮิตนะแต่ไม่รู้เพิ่มฮิตเท่าไหร่ รับซื้อไม้แท้100 อันใช่ไหมซื้อไปทำหมวกนี้ใช่ไหม หมวกฟางนะไม้แท้เนี่ยช่วงต้นเกมเนี่ยอยากฟาร์มง่ายๆก็ไปล่าไม้แท้เนี่ย ขายได้ชัวร์ๆนะคนทำหมวกฟางเยอะนะเพราะเซิร์ฟช่วงคลาสสิกมันไม่มีหมวกอะไรจะใช้นะ แต่ถามว่ามีคนใช้ไหมก็อาจจะมีคนใช้น้อยนะเพราะมันมีหมวกแคสอ่ะ มันมีหมวกแคสที่ดีกว่าไอ้หมวกแคสที่บวก attack 50อ่ะ ที่คล้ายๆหมวกเสือเขาอาจจะไม่ใช้กันนะหมวกฟางแต่สำหรับสายฟรีก็คงใช้กันนะ แต่เนี่ยก็มีประโยชน์นะถ้าสมมติเราอยากได้ AG 1นะ อ่ะต่อไปนี่ไงทำไมผมถึงยังไม่อัพเพราะว่าผมจะอัพต่อนะ Blacksmith เนี่ยผมแนะนำว่าอัพ VIT สักหน่อยนะผมว่าช่วยได้ เพราะว่ามันจะมีปัญหาคือเราอ่ะเป็นตัวบู Blacksmith แต่มันเป็นตัวที่เราตียืนใกล้ เรายืนใกล้มอนเรามีโอกาสโดนมอน stun บ้างโดนมอนติด stun โดนมอนลุมตีอะไรเงี้ยเราต้องปั๊มบ้างใช่ไหมการอัพ VIT จะทำให้เราปั๊มแรงขึ้นแล้วก็ติด stun ได้น้อยโอกาสติด stun ยากขึ้นแล้วก็ตอนติดเนี่ยจะติดจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะติดแล้วแบบ เวลาระยะเวลาการติดเนี่ยน้อยลงนะมันทำให้เรารอดตายได้ แล้วก็เพิ่ม Max HP ด้วยเหตุผลการอัพ VIT มีเยอะมากนะเพราะงั้นผมแนะนำว่าอัพ VIT สัก30น่าเกลียดไหม โอ้ ผมว่าเยอะไปหน่อยนะผมว่า VIT 30น่าจะเยอะไปเอาสัก20ได้ไหม เหลือ luck อัพสัก20อ่ะ luck ต้องอย่างน้อยต้องอัพสัก21นะเดี๋ยวดูนี้ว่าอัพ luck ยังไงให้ได้คีนะเดี๋ยวดูอีกที นะ ต้องอัพ luck 22นะครับ อัพ luck ประมาณ22นะครับงั้นลด VIT ลงหน่อยนะ อ่ะประมาณนี้ก็ได้ ได้ VIT ขึ้นมานิดนึงนะครับได้ luck ขึ้นมาหน่อยนะครับ ได้เพิ่มคีขึ้นมาอีกนิดนึงเห็นไหมได้คีเป็น14ใส่เป็น Merchant เอ้ยอ๋อนี่ผมใส่ผิดนี่หว่าก็ว่ามันแปลกๆคีหายไปหน่อย นี่มันต้อง Merchant นี่ แต่มันทำไมคีมันไม่เพิ่มวะ คีมันควรจะต้องเท่าไหร่เนี่ย หรือมันเท่านี้อยู่แล้ววะ22 22หาร3ต้องได้7มันต้อง10กว่าดิทำไมมัน14เองวะน้อยจัง Merchant มันเพิ่มคีจริงไหมเนี่ยผมว่า ประดับมันดี bug ปะเนี่ย ก็ไม่เชิงนะอ๋อมันใส่ได้ข้างเดียว ผมว่าอันเนี้ยมันไม่ได้ใส่ได้ข้างเดียวนะอันเนี้ยผมว่าเว็บมันน่าจะ bug นะ เว็บมัน bug นะอันนี้ ไม่ใช่นะมันใส่ได้สองข้างนะผมจำได้ใส่ได้สองข้างอ่ะ เนี่ยคีไม่เพิ่มนะแต่ถ้าถอดข้างหนึ่งแล้วใส่อ่ะคีเพิ่ม จริงต้องคี19นะอันนี้มัน bug นะเว็บมันน่าจะแบบงงอ่ะ แต่มันใส่สองข้างได้นะเพิ่มคี10นะ มีคนลองแล้วผมเคยลองแล้วเหมือนกันนะ มันเพิ่มคี10นะแต่นี้มัน bug เพราะงั้นเนี่ยคี19นี่โอกาสติดคีเยอะนะ 20% ประมาณตีว่า 20% ติดคีอ่ะ เพราะใน Blacksmith ผมแนะนำว่าน่าจะอัพ stat ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็น Guide คร่าวๆนะ point มันเหลือ อัพ INT หน่อยนะ อัพ INT 2ประมาณนี้นะครับsave ไปนะครับ save ประมาณนี้นะครับสำหรับ Blacksmith นะครับ